วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำปอเปี๊ยะกินนะครับผมเป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับมาดูครับ ดูรสชาติดูสีหน้าอร่อยมากครับท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โหน่ากินอย่างเลยครับ เนี่ยฮะวันนี้เราจะมีพรีเซนเตอร์เรามาทำนะครับผม เนี่ยเราก็จะใช้แผ่นแป้งตัวนี้นะครับผม ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลยครับผม เนี่ยแบบนี้เลยค่อยๆดึงนะครับแบบนี้ครับผม อ่าได้แล้วครับผมจากนั้นก็จะเอามาวางบนจานนะครับ จะเอามาวางบนจานเหมือนปูไว้แบบนี้เลยครับผม อ่าเสร็จแล้วเราจะเอาเนี่ยครับเครื่องปรุงของเรานะครับผมจะเป็นวุ้นเส้นผัด นะครับเป็นวุ้นเส้นใส่เครื่องใส่ถั่วงอกใส่อะไรต่างๆนะครับเครื่องของเขาตามสูตรนะสูตรบางทีเขาไม่บอกนะครับ เนี่ยจากนั้นเรามาใส่ไว้ข้างๆแบบนี้ครับข้างๆมุมแบบนี้นะครับ กองๆแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะม้วนม้วนม้วนนะครับผม อ่าจะเยอะจะน้อยแล้วแต่ ชอบเลยครับถ้าทำขายก็เอาปริมาณให้พอดีนะครับจากนั้นก็ม้วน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 แบบนี้ครับ ม้วนเข้าไปเลยแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็พับข้างๆแบบนี้ครับพับแบบนี้นะครับ นี่ฮะก็มีสูตรของเขาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ นะฮะจีบข้างๆเอาแล้วก็พับต่อครับท่านผู้ชมครับพรีเซนเตอร์ของเราก็คือทำครั้งแรกนะท่านผู้ชมครับแต่นางก็เป็นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เราก็จะปิดกาวนะครับผมกาวของเราก็คือไข่เป็ดนั่นเองครับ เอามาทาทานะครับเพื่อให้มันเหนียวนะครับเหมือนกาวที่เชื่อมต่อให้สนิทแบบนี้นะครับ เวลาทอดมันจะไม่เปิดออกนะครับแบบนี้เลยครับ ได้แล้วชิ้นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ โอ้สวยงามนะครับ มือ เกือบเป็นมืออาชีพแล้วนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ โอ้ดูคนช่วยทำเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เราไม่ได้ทำขายนะครับไปเลี้ยงญาติพี่น้องครับผม อ่าจะมีการขึ้นวันใหม่นะครับก็เลยช่วยกันทำนะครับ จากนั้นก็ตั้งไฟให้ร้อนครับเอาไปทอดเลยครับใส่ไปทีละอันครับค่อยๆเทลงไปครับผม เนี่ยค่อยๆทอดค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ไฟแรงเกินไม่นะไฟน้อยเกินก็บ่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องพลิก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 ไปเรื่อยๆครับกลับไปเรื่อยๆนะครับ กลิ่นหอมเริ่มเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย เริ่มเดือดแล้วครับ ไฟเริ่มเดือดไฟเริ่มเดือดครับ กับการที่เราพลิกนะครับเราทอดนะครับให้มันสุกไปเลยนะครับผมนี่ฮะสีเริ่มเปลี่ยนละสีเริ่มเปลี่ยนนะครับ เนี่ยโอเคครับตักใส่จานครับผม โอ้ดูสีสันน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมครับ สีสันน่ากินมากเลยตักใส่จานแล้วก็อ่าเราจะใช้ กระดาษทิชชู่นะครับเพื่อที่จะได้ซับน้ำมันนั่นเองนะครับผม แล้วก็วางบนกระดาษทิชชู่ไปเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับสีสันน่ากินน่าจะ ทำขายได้เลยครับแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ เอาละครับ นี่ครับ สะเด็ดน้ำเรียบร้อยสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับผม นี่ฮะพร้อมที่จะเอาไปเสิร์ฟ ให้สลับพรีเซนเตอร์ของเราได้กินนะครับผม เนี่ย หลังจากที่เราได้ไปแล้วนะครับก่อนกินเราจะต้องตัดแบบนี้นะครับกรรไกรตัดแชบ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 แบบนี้นะครับเพื่อเวลาเรารับประทานจะรับประทานง่ายนะครับ เนี่ยหนึ่งชิ้นตัดได้ห้านะครับผมก็แล้วแต่เราจะตัดขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับสี่ถึงห้านะครับ เอาละครับผม ได้ทีพรีเซนเตอร์ของเรากินเลยครับโอ้น้ำลายใหญ่ย้อยน้ำลายยืดเลยครับ เนี่ยพรีเซนเตอร์เราก็ไม่อยู่ครับพร้อมที่จะลุยครับผม เอาละครับ จับเลยครับชิ้นไหนเลือกเลยนะครับ เรามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับผม จิ้มลงไปนะครับ โอ้ผมเชื่อว่าหลายคนน้ำลายใหญ่ย้อยตามนะครับ จากนั้นกินเข้าไปเลยครับผม ฟังเสียงกรุบกรอบนะครับ โอ้ตามด้วยผักครับพรีเซนเตอร์เราไม่ชอบกินผักนะครับนางไม่ชอบกินถั่วงอกไม่ชอบกินผัก กินผักได้นิดเดียวนะครับกินผักได้ไม่กี่ตัวนะครับ แต่งานนี้นางก็พยายามกินนะครับเพราะข้างในมีถั่วงอกนะครับ ถึงบ่มักแต่ก็ ย่อมกินนะครับ อืมนะครับ งบเข้าไปนะครับตามด้วยน้ำนะครับโอ้ น้ำผลไม้นะครับผม นะครับ เอาละครับฉีกใบเข้าไปฉีกทีละนิดทีละหน่อยนะครับ กินเข้าไปครับผม สุดยอดจริงๆครับทำเองอร่อยเองนะครับ เนี่ยกินเข้าไปตามด้วยน้ำนะครับ ห้ามเมานะครับห้ามเมาครับ เอาละครับ กินต่อครับกินต่อนะครับ โอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับวันนี้นำมาโชว์เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ